แบ่งแยกปกครอง เพราะอยู่ในระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาที่มีการกำกับไว้ว่าปัตตานีเป็นดินแดนในภาคใต้มีในยุคของเอ่อปัจจุบันนะครับนี่ฮะ
เอาอดีตของอดีตเรื่องนี้อดีตที่มั่วๆเอามารื้อฟื้นแล้วมาตั้งตนเป็นใหญ่ว่าตัวเองเนี่ยก็คือ ลูกหลานของ อาณาจักรปัตตานี ซึ่งอาณาจักรปัตตานีก็เพิ่งมา มีเมื่อสมัยรัชกาลที่เก้านี่แหละ และพอมีกลุ่มที่หัวรุนแรงเข้ามามันก็เลยเริ่ม ไปเอาอดีตที่ไม่ได้ไล่เรียงประวัติศาสตร์อย่างที่ผมไล่เรียงเนี่ยเอามาใช้เฉพาะบางมุม แล้วก็ไปปลุกระดม แล้วก็มีนักการเมืองมีครูบาอาจารย์ทางสายนักวิชาการประวัติศาสตร์เหล่านี้มาเป็น backup ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะ พอถกกันจริงๆในเวทีวิชาการเนี่ย เขาก็ไม่กล้าหรอก ลูกหลานพวก คนที่สูญเสียอำนาจตั้งแต่สมัยร้อยปีที่แล้วนะ นึกออกไหม เกิดกตัญญูขึ้นมาทันที <laughs> อยากจะ โดยที่ไม่เข้าใจว่าเราเปลี่ยนระบบการปกครองไปแล้วตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า มันเหมือนกับ ผมก็คิดเล่นๆว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย กำลังการที่มีขบวนการนักศึกษาที่เพิ่งแถลงไปเมื่อไม่กี่วันนี้ออกมา เราก็อยากจะเชิญชวนว่าก็ไปเอากลันตันกันตนูบันทึกคืนมาด้วยสิ เพราะอันนั้นอ่ะมันคือหัวใจของที่คุณจะเรียกว่าอาณาจักรปัตตานี
นี่ครับท่านผู้ชมพอจะเข้าใจ
สู่กันปลายทางของเรื่องนี้ จะทำให้ อาณาจักรไทยเหลือแค่พรรคกลาง ถ้าเกิดคุณคุณปล่อยให้ ข้างล่างไปได้เมื่อไหร่ มันจะเกิดกระแส ความนิยมท้องถิ่นขึ้นมา ซึ่งเราเนี่ยไปกระจายอำนาจโดยที่เราไม่ให้กระจายความรู้ เรากระจายแต่อำนาจเป็นนโยบายที่ผิดพลาดมากไม่รู้ของใครอ่ะเห็นไป เคมตลอดเลยเนี่ยว่าโอ้ยเนี่ยที่ไปกระจายอำนาจเนี่ย เออเป็นข้อดีนะแต่ความจริงแล้วการกระจายอำนาจมันต้องกระจายความรู้ด้วยณวันนี้เรามีนโยบายของพรรคการเมืองผิดพลาดเยอะมากแต่เราไม่เคยไป วิเคราะห์ หรือ ใช้ความรู้ไปวิจัยว่าตกลงไอ้ที่ไปกระจายอำนาจออกไปตกลงไอ้ที่จะมีนโยบายแบบนี้มันจะส่งผลเสียต่อภาพรวมยังไงของประเทศ
อาจารย์อยากจะฝากเตือนผู้มีอำนาจในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
ก็พรุ่งนี้ก็ไปจับพวกกบฏซะ คือมันต้องจัดการมันไม่ไม่จัดการไม่ได้เพราะไม่จัดการเดี๋ยวก็มาอีก
เขาอ้างว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลมันเป็นสิทธิทางสังคม
เขาเขาไม่มีหน้าที่เขามีหน้าที่ในรัฐธรรมนูญนี่เขาทำผิดรัฐธรรมนูญหลายข้อนะ ถ้าทำผิดรัฐธรรมนูญเราก็ปล่อยเขาทำผิดรัฐธรรมนูญ หน้าที่ปวงชนชาวไทยเขาไม่ทำแต่เขาเลือกจะใช้หน้าที่ เอ่อเขาใช้สิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญแต่หน้าที่ในรัฐธรรมนูญเขาไม่ทำเขาใช้สิทธิมาคุกคุกคามความไม่สบายใจของผู้คน เวลาเสพข่าวนี้มีคนจำนวนมากกว่าไอ้พวกกบฏ รัฐ มีหน้าที่ที่ต้องดูแลทุกสุขของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้กับคน แต่ตอนนี้เราปล่อยให้คน กลุ่มเดียว มาก่อวอร์ดแล้วเราไม่ทำอะไรเรา ไม่รู้จักหน้าที่ของเราด้วยเพราะฉะนั้นต้องฝากว่า อย่าปล่อย อย่าปล่อยมันอาจจะสายไปแล้วแต่ ลองใช้อำนาจดู เหมือนสมัยหนึ่งอ่ะ เชื่อเหอะนักวิชาการพวกเนี้ย พอถึงเวลาเอา พอถึงเวลาเรียกมาก็ก็ก็เขาเคยเรียกนี่คสชอ่ะ <laughs> ก็เรียกอีกรอบหนึ่งก็ได้นี่ก็เรียกในรัฐบาลเขาเรียกสปชเรียกได้ไหมล่ะก็ต้องไปดูหรือถ้าบอกว่า ถ้าจะประกาศกฎอัยการศึกได้ไหม กฎอัยการศึกเหนือนายกนะผบทบคุมนะ ถูกป่ะก็ประกาศกฎอัยการศึกในในจังหวัดปัตตานี แล้วคุณก็เรียกพวกนี้มาเลยคุณมีอำนาจตามกฎหมาย
นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะอาจารย์เทพมนตรีบอกนะครับว่าการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับ
อืม
กระจายอำนาจไปเนี่ยนะครับทางภาคการเมืองเนี่ยได้ดำเนินนโยบายผิดหรืออาจจะไม่สมบูรณ์ คิดแต่จะกระจายอำนาจแต่ไม่กระจายความรู้แล้วก็กระจายอำนาจไปแบบผิดๆนะครับการกระจายอำนาจเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดจะให้ปกครองบริหารนะครับเฉพาะท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่กระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่นนั้นเนี่ย ต้องการที่จะแยกตัวไปเป็นอิสระไปเป็นเอกราชอันนี้ไม่ได้เลย นะฮะคือมันนี่ไม่ใช่การการกระจายอำนาจ นี่เป็นสิ่งที่มันทำเลยเถิดไปเยอะ นะการปกครองดูแลตัวเองเนี่ยดีนะครับแต่การจะไปตัดขาดออกจากผืนแผ่นดินใหญ่ออกจากราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวเนี่ยไม่ได้นักข่าวถามว่านักข่าวนักข่าวก็เลยถามอาจารย์เทพมนตรีว่าเอาแล้วแล้วจะทำยังไงเรื่องนี้จะจัดการยังไงพรุ่งนี้ไปจับพวกกบฏเลยเห็นไหมอาจารย์บอกไปจับพวกกบฏเลย ไปพรุ่งนี้เลย ไปพรุ่งนี้เลยไปจับนะอาจารย์เทพมนตรีบอกว่าสิ่งที่นักศึกษาทั้งห้าคนออกมาเรียกร้องจะกระทบทั้งไทยมาเลเซียและเพื่อนบ้านอยากจะเตือนคนพวกนี้ไม่มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ ถึงเวลาจวนตัวก็ปฏิเสธขี้ขลาดคอยยุแยงส่งเสริมถ้ารัฐบาลเรียกนักวิชาการมาประชุมและถามเลยว่ามีปัญหาอะไรกับประเทศตัวเองเรื่องนี้ต้องถามครับเพราะในมหาวิทยาลัยต่างๆมีกฎระเบียบทำไมอธิการบดีถึงปล่อยให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ยังทำงานต่ออย่าไปโทษเด็ก คุณปล่อยเสือเข้าป่าวันหนึ่งเสือรวมกลุ่มกลับมาขย้ำจะมีสิงโตมีหมีมาช่วยเสริมในคราบนักวิชาการอยู่เบื้องหลังคนพวกนี้รอดตลอดและคนกลุ่มนี้รอให้ต่างประเทศเข้ามาแทรกแซงนะครับตั้งแต่ปีสองสี่แปดเก้าดินแดนไทยนะครับได้รับการรับรองจากสหประชาชาติประเทศมหาอำนาจรับรองบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรถ้าคุณไม่ยอมจบ เอาอดีตที่เพ้อฝันมาทำให้คนปัจจุบันวุ่นวาย อดีตเป็นเรื่องที่จบไปแล้วพ่ายแพ้ไปแล้ว อย่าเอาเกมนี้มาเล่นกับลูกหลานปัจจุบันคนกลุ่มนี้ทำผิด ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ใช้สิทธิเสรีภาพมาคุกคามความไม่สบายใจของผู้คน รัฐมีหน้าที่ต้องดูแลสุขของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศแต่ตอนนี้ปล่อยให้คนกลุ่มนี้มาก่อวอร์ด อย่าปล่อยมันอาจจะสายไป นะฮะ นี่ครับอาจารย์เทพมนตรีบอกนะครับ ต้องทำนะ เรียกมาเลยเรียกมาคุยรัฐต้องเรียกมาคุย รัฐต้องเรียกมาคุยที่สมัยก่อนเรียกมาไงปรับทัศนคติ ไง ทำไมตอนนี้ไม่เรียกมา ใช่ไหมฮะ ทำไมตอนนี้ไม่เรียกมา และอาจารย์ถามเลยอธิการบดีเนี่ยเออนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ทุกวันนี้นะท่านผู้ชมฮะ เรายังไม่ได้ยินเสียงของอธิการบดีมอปัตตานีเลย เดี๋ยว เรายังไม่ได้ยินเสียงเลยฮะ อธิการบดีคณบดี คนผมเนี่ยเจ้าของสถานที่เนี่ย นี่ความเห็นของนักประวัติศาสตร์ครับ
ครับนี่ยังไม่รวมถึงที่อาจารย์เทพมนตรีเนี่ยยังความจริงที่ว่ารัฐปัตตานีคือเมืองขึ้นของอยุธยาและรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์อยุธยาและกรุงเทพต่างได้รับปัตตานีมาไว้ในครอบครองเช่นเดียวกับกลันตันตรังกานูและไซบุรีแล้วก็โอ้โหยาวเลยนะพูดถึงตั้งแต่สมัยนู่นรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามปัญหาของปัตตานี นี่นะที่อาจารย์เทพมนตรีได้มีการโพสต์เอาไว้ นี่แล้วก็ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับ เอ่อที่เราเปิดเสียงให้ฟังเมื่อวานนี้นายยามารุดดิน
อืม
ทรงศิริ ปรากฏว่า เอ่อมีโพสต์หนึ่งของนายคนนี้เมื่อประมาณสัก สองสาม วันก่อนนะฮะแล้วโพสต์นี้เนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นการวิวาทะกับทางพรรคของการของพรรคเป็นธรรมนะฮะ เกี่ยวกับการจัดการแล้วผมเห็นว่าคุณปิติพงศ์ไม่เข้าใจทั้งหลักประชาธิปไตยและไม่เข้าใจกิจกรรมที่จัดขึ้นด้วยซ้ำ ปิติพงศ์เนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคเป็นธรรมแล้วยามารุดดินเนี่ยเป็นรองโฆษกพรรคนะฮะ แล้วเขาก็บอกหนึ่งพรรคเป็นธรรมโพสต์ว่าขบวนการนักศึกษาแห่งชาติได้จัดกิจกรรมทำประชามติแยกดินแดนปัตตานี ท่านต้องตั้งสติแล้วไปอ่านก่อนว่าในบัตรประชามติมีเนื้อความว่าอย่างไร คือเขาเขียนว่า คุณเห็นด้วยกับสิทธิ์ในการกำหนดชะตากรรมตนเองหรือไม่ ที่จะให้ประชาชนปัตตานีสามารถออกเสียงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชได้อย่างถูกกฎหมายแปลง่ายๆก็คืออันนี้เขาเขียนเองนะฮะ มึงเห็นด้วยไหมถ้าจะมีการทำประชามติ แยกตามกฎหมาย
อืม
ไม่ได้ถามว่ามึงจะแยกหรือไม่ ดังนั้นการโพสต์ของพรรคเป็นธรรมคือการใส่ร้ายน้องๆนักศึกษาเรื่องใหญ่นะครับ คุณใส่ร้ายคนอื่นว่าทำประชามติแบ่งแยกดินแดนพฤติกรรมแบบนี้ไม่เป็นธรรมเหมือนชื่อพรรคนะครับ นี่นะฮะ แล้วเขาก็บอกนะครับว่าข้อสองพรรคเป็นธรรมโดยเฉพาะคุณปิติพงศ์พูด ยืนยันในหลักประชาธิปไตยมาเสมอผมจึงอยากสอบถามว่าการจัดกิจกรรมนี้ ด้วย การจัดกิจกรรมนี้ด้วยกับคำถามของน้องๆตามข้อที่หนึ่งผิดหลักประชาธิปไตยที่คุณปิติพงศ์และพรรคเป็นธรรมยึดถืออย่างไร สมมุติอีก นะฮะไปให้สุด ถ้าอีกห้าสิบปีข้างหน้าจะมีการทำประชามติเอกราชจริงๆคำถามคือการทำประชามติโดยตัวเองคือกระบวนการประชาธิปไตยใช่หรือไม่และมันคือแนวทางในการแก้ไขปัญหาแบบสันติวิธีใช่หรือไม่
เออ
นี่นะฮะ คำถามของผมคือการทำประชามติไม่สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยอย่างไรนะยกเว้นคุณจะยืนยันว่า ไม่ผิดหลักประชาธิปไตยแต่การทำประชามติเอกราชผิดกฎหมายอันนี้ก็แล้วไปและฝากไปตอบคำถามข้อที่หนึ่งด้วย ยังไม่จบนะฮะเขายังมีข้อที่สาม ข้อที่สามพรรคเป็นธรรมในฐานะพรรคการเมืองมีหน้าที่ต้องรับฟังความเห็นของประชาชนทุกฝ่ายโดยเฉพาะพรรคเป็นธรรมเป็นพรรคที่เสนอตัวเข้ามาแก้ไขปัญหาปัตตานีผมจึงมาร่วมด้วยเพราะเหตุนี้ ต้องใจกว้างรับฟังความต้องการของคนทุกกลุ่มไม่ใช่ยังไม่ฟังอะไรเลยแต่ไปตัดสินเขาแล้ว ถ้าตอบคำถามผมไม่ได้ผมเรียกร้องให้พรรคเป็นธรรมและ ดร.ปิติพงษ์เต็มเจริญลบโพสต์ แถลงการดังกล่าวและออกมาขอโทษน้องๆนักศึกษาที่จัดงานวันนั้นในฐานะที่คุณเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเข้าใจผิดต่อกิจกรรมครั้งนี้ มีคนไปคุยทางลับ ไม่ฟัง มันต้องสาธารณะและที่ผม ถามมานี่ผมต้องการคำตอบนะครับเห็นไหม เออยามารุดดินเนี่ยโพสต์ไปเมื่อสองสามวันก่อน
เออ
คือเนื้อหาของโพสต์โดยทั้งหมดเนี่ยเหมือนกับ ไม่พอใจแถลงการของทางพรรคเป็นธรรม
อืมอืม
นะไม่พอใจแถลงการของทางพรรคเป็นธรรมแล้วโพสต์มาหนึ่ง สอง สามเนี่ยเขาต้องการคำตอบจากทางพรรคเนี่ยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจากโพสต์นี้เนี่ยตรงคอมเมนต์เขาก็มีการแปะลิงก์ แปะลิงก์เอาไว้ว่าทางพรรคเป็นธรรมเนี่ยเคยตั้งคำถามหรือว่ามีแถลงการออกมาอย่างไรก่อนหน้านี้ ก่อนที่เขาจะโพสต์นี้อ่ะ อายุขึ้นพรรคเป็นธรรมนะครับ นี่พรรคเป็นธรรมก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ยามารุดินจะโพสต์เนี่ยเขาขึ้นแถลงแบบนี้ จากการที่ขบวนการนักศึกษาแห่งชาติได้จัดกิจกรรมการทำประชามติแยกดินแดนปัตตานีนั้นพรรคเป็นธรรมขอยืนยันว่าพรรคไม่มีแนวคิดในการสนับสนุนต่อการแบ่งแยกดินแดนซึ่งขัดต่อเจตนารมณ์และข้อบังคับของพรรคหากมีสมาชิกหรือบุคลากรของพรรคเข้าไปมีส่วนร่วมใดๆพรรคจะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอาจส่งผลถึงสมาชิกภาพ ขอยืนยันในหลักการในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ว่าประเทศไทยเป็นเอกราช เออไม่ใช่ฮะประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้
อืม
ซึ่งการลงประชามติเพื่อแยกตัวเป็นเอกราชไม่สามารถกระทำได้เพราะเป็นการละเมิดกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดนนี่ แล้วยามารุดินก็ไปโพสต์ต่ออีกวันหนึ่งว่าเขาไม่พอใจอันนี้แหละ
อืม
แถลงการของพรรคนี่แหละ
อืม
นี่นะฮะ แล้วที่ยามารุดินพยายามจะบอกก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นการลงประชามติแบ่งแยกดินแดน นี่ เขาพยายามจะอธิบายว่าเหมือนกับถามว่าเห็นด้วยไหมถ้าจะมีการทำประชามติแยกตามกฎหมาย ไม่ได้หมายถึงว่าจะแยกหรือไม่แยก เหมือนจะถามว่าคุณเห็นด้วยไหมถ้าจะมีการทำประชามติแยกดินแดน
อืม
ไม่ได้ถามว่าคุณเห็นด้วยไหมถ้าแยกดินแดน
<laughs>
นึกออกไหมมันเหมือนกับ ถามว่าเอ๊ะคุณเห็นด้วยไหมถ้าผมจะไปตีกระบาลในกอ
อืม
อย่างเงี้ย
อ่า
แล้วให้คนมาตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
เออ
มันประมาณเนี้ย
คือแย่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 นะค่อยๆแย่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 นะฮะ
เออ
นี่ฮะและด้านด้านขวาเนี่ยก็เป็นพรรคเป็นธรรมนะเข้ามาคอมเมนต์ตอบ
ใช่
เข้ามาคอมเมนต์ตอบนะพรรคเป็นธรรมเข้ามาตอบนะครับเอ่อ พรรคได้ตอบลงแบบชัดๆในหลักการแล้วว่าพรรคสนับสนุนเสรีประชาธิปไตยให้พื้นที่ของพรรคกับทุกคนที่รักประชาธิปไตยแต่ถ้าจะมาใช้พื้นที่พรรค เพื่อหวังจะตั้งตนเองแบ่งแยกดินแดนโดยที่พรรคไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำดังกล่าว มาตั้งแต่ต้น ซึ่งต้องถือการดำเนินการไปร่วมกิจกรรมไปทำในนามปัจเจกคนปัจเจกตนเพราะพรรค
อืม
ไม่ได้มอบหมายหรือตั้งตัวแทนให้ไปร่วมอย่านำเอาตำแหน่งที่พรรคมอบให้เพราะเห็นว่าในความสามารถไปแสวงหาประโยชน์ในทางอุดมการณ์ส่วนตัวทางการเมืองที่ไม่สอดคล้องกับพรรคพรรคจะไม่ปกป้องบุคคลดังกล่าว ที่นำเอาพรรคไปใช้ในเส้นทางนี้และนี่คือคำตอบสุดท้ายของพรรค อย่ามาดูดินเข้าใจไหมฮะนี่คือคำตอบสุดท้ายของพรรค
อืม
ที่ให้โอกาส ในการกลับความคิดและปรับทัศนคติ ขอขอบคุณที่ชื่นชมหัวหน้าพรรคครับ นี่ฮะ ตอบยามานุดดินนะฮะนี่เป็นโอกาสสุดท้ายตรงไปตรงมาครับ
อืม
ให้คุณเนี่ยกลับตัวซะ
อืม
ถือซะว่าที่คุณไปเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทำในนามส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคพูดง่ายๆว่าพรรคเป็นธรรมนะฮะเขา ตัดหางคุณแล้วเขาชิ่งคุณ
ใช่ ใช่
เขาชิ่งคุณ เมื่อคืนนี้เราก็ให้ฟังไปแล้วนะฮะว่าโอ้โหยามานุดดินทรงสิริคนนี้รองโฆษกพรรคเป็นธรรมเป็นตัวตึงฮะ ตัวตึงมากลีลานี่แบบโอ้โหน่ากลัวมากนะครับบอกเลยว่า พูดง่ายๆว่าปัตตานีไม่ใช่ชาวสยาม นะคนปัตตานีตลอดเวลาที่ผ่านมาโดนอะไร ในช่วงการพัฒนาของรัฐรัฐไม่ยอมให้เรามีส่วนร่วมในการพัฒนารัฐกดขี่เรานะมันก็อยู่ที่มันก็มันก็อยู่แล้วที่คนจะรู้สึกว่าเราไม่ใช่ไม่ใช่สยาม
อืม
มันไม่แปลกที่เราจะรู้สึกอย่างนี้ นี่ใส่ร้ายป้ายสีประเทศนะฮะ ยามานุดดินเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีประเทศเลยนะครับหาว่ารัฐไม่ยอมให้เรามีส่วนร่วมในการพัฒนารัฐกดขี่เราและไม่บอกรายละเอียด
อืม
ว่าไม่ให้มีส่วนร่วมเนี่ยอะไรบ้าง อะไรบ้างที่รัฐกีดกันและอะไรบ้างที่รัฐกดขี่นะครับคนนี้ฮะ ชัดเจนนะฮะ วันนี้ความจริงพรรคเป็นธรรมเขาก็มีการแถลงการตีชิ่งตัดขาด ไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของวันที่เจ็ด มิถุนายนและไม่รับความเคลื่อนไหวของนายคนนี้ด้วยหาว่ายามานุดินเนี่ยไปทำส่วนตัวนะ
เออ
คุณกลับความคิดคุณซะ คุณกลับความคิดคุณซะ
นี่ เออ
แบ่งแยกปกครองเพราะอยู่ในระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาที่มีการกำกับไว้ว่าปัตตานีเป็นดินแดนภาคใต้มีในยุคของเอ่อปัจจุบันนะครับนี่ฮะ
เอาอดีตของอดีตเรื่องนี้อดีตที่มั่วๆเอามารื้อฟื้นแล้วมาตั้งตนเป็นใหญ่ว่าตัวเองเนี่ยก็คือ ลูกหลานของ อาณาจักรปัตตานี ซึ่งอาณาจักรปัตตานีก็เพิ่งมา มีเมื่อสมัยรัชกาลที่เก้านี่แหละ แล้วพอมีกลุ่มที่หัวรุนแรงเข้ามามันก็เลยเริ่ม ไปเอาอดีตที่ไม่ได้ไล่เรียงประวัติศาสตร์อย่างที่ผมไล่เรียงเนี่ยเอามาใช้เฉพาะบางมุม แล้วก็ไปปลุกระดม แล้วก็มีนักการเมืองมีครูบาอาจารย์ทางสายนักวิชาการประวัติศาสตร์เหล่านี้มาเป็น backup ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะ พอถกกันจริงๆในเวทีวิชาการเนี่ย เขาเขาไม่กล้าหรอก ลูกหลานพวก คนที่สูญเสียอำนาจตั้งแต่สมัยร้อยปีที่แล้วนะ นึกออกไหม เกิดกตัญญูขึ้นมาทันที <laughs> อยากจะ โดยที่ไม่เข้าใจว่าเราเปลี่ยนระบบการปกครองไปแล้วตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า มันเหมือนกับ ผมก็คิดเล่นๆว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย กำลังการที่มีขบวนการนักศึกษาที่เพิ่งแถลงไปเมื่อไม่กี่วันนี้ออกมาเนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนว่าก็ไปเอากาลันตันกันตนูมายึดคืนมาด้วยสิ เพราะอันนั้นอ่ะมันคือหัวใจของที่คุณจะเรียกว่าอาณาจักรปัตตานี
นี่ครับท่านผู้ชมพอจะเข้าใจ
มาหาสู่กันปลายทางของเรื่องนี้ จะทำให้ อาณาจักรไทยเหลือแค่ภาคกลาง ถ้าเกิดคุณคุณปล่อยให้ ข้างล่างไปได้เมื่อไหร่ มันจะเกิดกระแส ความนิยมท้องถิ่นขึ้นมาซึ่งเราเนี่ยไปกระจายอำนาจโดยที่เราไม่ให้กระจายความรู้ เรากระจายแต่อำนาจเป็นนโยบายที่ผิดพลาดมากไม่รู้ของใครอ่ะเห็นไป เคมตลอดเลยนี่ว่าโอ้ยเนี่ยที่ไปกระจายอำนาจเนี่ย เออเป็นข้อดีนะแต่ความจริงแล้วการกระจายอำนาจมันต้องกระจายความรู้ด้วยณวันนี้เรามีนโยบายของพรรคการเมืองผิดพลาดเยอะมากแต่เราไม่เคยไป วิเคราะห์ หรือ ใช้ความรู้ไปวิจัยว่าตกลงไอ้ที่ไปกระจายอำนาจออกไปตกลงไอ้ที่จะมีนโยบายแบบนี้มันจะส่งผลเสียต่อภาพรวมยังไงของประเทศ
อาจารย์อยากจะฝากเตือนผู้มีอำนาจในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะ
ก็พรุ่งนี้ก็ไปจับพวกกบฏซะ คือมันต้องจัดการมันไม่ไม่จัดการไม่ได้เพราะไม่จัดการเดี๋ยวก็มาอีก
เขาอ้างว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลมันเป็นสิทธิทางความคิดของเขา
เขาเขาไม่มีหน้าเขามีหน้าที่ในรัฐธรรมนูญนี่เขาทำผิดรัฐธรรมนูญหลายข้อนะ เขาทำผิดรัฐธรรมนูญเราก็ปล่อยเขาทำผิดรัฐธรรมนูญหน้าที่ปวงชนชาวไทยเขาไม่ทำแต่เขาเลือกจะใช้หน้าที่ เอ่อเขาใช้สิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญแต่หน้าที่ในรัฐธรรมนูญเขาไม่ทำเขาใช้สิทธิมาคุกคุกคามความไม่สบายใจของผู้คน เวลาเสพข่าวนี้มีคนจำนวนมากกว่าไอ้พวกกบฏ รัฐ มีหน้าที่ที่ต้องดูแลทุกสุขของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้กับคน แต่ตอนนี้เราปล่อยให้คน กลุ่มเดียว มาก่อวอร์ดแล้วเราไม่ทำอะไรเรา ไม่รู้จักหน้าที่ของเราด้วยเพราะฉะนั้นต้องฝากว่า อย่าปล่อย อย่าปล่อยมันอาจจะสายไปแล้วแต่ ลองใช้อำนาจดู เหมือนสมัยหนึ่งอะ เชื่อเหอะนักวิชาการพวกนี้ พอถึงเวลาเอา พอถึงเวลาเรียกมาก็ก็ก็เขาเคยเรียกนี่คสชอ่ะ <laughs> ก็เรียกอีกรอบหนึ่งก็ได้นี่ก็เรียกในรัฐบาลเขาเรียกสมชเรียกได้ไหมล่ะก็ต้องไปดูหรือถ้าบอกว่า ถ้าจะประกาศกฎอัยการศึกได้ไหม กฎอัยการศึกเหนือนายกนะผบ.ทบ.คุมนะ ถูกป่ะก็ประกาศกฎอัยการศึกในในจังหวัดปัตตานี แล้วคุณก็เรียกพวกนี้มาเลยคุณมีอำนาจตามกฎหมาย
นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะอาจารย์เทพมนตรีบอกนะครับว่าการกระจายอำนาจเนี่ยนะครับ
อืม
กระจายอำนาจไปเนี่ยนะครับทางภาคการเมืองเนี่ยได้ดำเนินนโยบายผิดหรืออาจจะไม่สมบูรณ์ คิดแต่จะกระจายอำนาจแต่ไม่กระจายความรู้แล้วก็กระจายอำนาจไปแบบผิดๆนะครับการกระจายอำนาจเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดจะให้ปกครองบริหารนะครับเฉพาะท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่กระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่นนั้นเนี่ย ต้องการที่จะแยกตัวไปเป็นอิสระไปเป็นเอกราชอันนี้ไม่ได้เลย
ครับ อืม
นะฮะคือมันนี่ไม่ใช่การกระจายอำนาจ นี่เป็นสิ่งที่มันทำเลยเถิดไปเยอะ
อืม
นะการปกครองดูแลตัวเองเนี่ยดีนะครับแต่การจะไปตัดขาดออกจากผืนแผ่นดินใหญ่ออกจากราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวเนี่ยไม่ได้นักข่าวถามว่านักนักข่าวก็เลยถามอาจารย์เทพมนตรีว่าเอาแล้วแล้วจะทำยังไงเรื่องนี้จะจัดการยังไงพรุ่งนี้ไปจับผู้กบฏเลยเห็นไหมอาจารย์บอกไปจับผู้กบฏเลย
อืม ไปพรุ่งนี้เลย
ไปพรุ่งนี้เลยไปจับนะอาจารย์เทพมนตรีบอกว่าสิ่งที่นักศึกษาทั้งห้าคนออกมาเรียกร้องจะกระทบทั้งไทยมาเลเซียและเพื่อนบ้านอยากจะเตือนคนพวกนี้ไม่มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ ถึงเวลาจวนตัวก็ปฏิเสธขี้ขลาดคอยยุแยงส่งเสริมถ้ารัฐบาลเรียกนักวิจารณ์
นิ่งนอนใจนะครับ เราจะดำเนินการตามที่ ความเห็น
นี่ครับโมดได้กล่าวต่อนะครับว่ายังไม่มีข้อสรุปถึงตัวบุคคลที่จะมีการดำเนินคดีตาม กฎหมายขึ้นกับพยานหลักฐานที่จะได้เพิ่มเติมจากการสืบสวนสอบสวนของคณะทำงานที่ตั้งขึ้นโดยมีกรอบเวลาทำงานสองอาทิตย์นะครับ คาดรายชื่อของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะถูกดำเนินคดีส่วนใหญ่จะเป็นผู้ร่วมกิจกรรมที่จัดโดยกลุ่มนักศึกษามุสลิมจชตและอาจโยงถึงอาจารย์ในมอปัตตานี ที่ให้ใช้สถานที่จัดงานในส่วนของภาคการเมืองจะเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่จะมีการหาหลักฐานประกอบเพิ่มเติมในช่วงที่มีการหาเสียงของนักกฎหมาย ช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาที่ต้องมาใช้ประกอบในคำร้องเพื่อให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวที่เป็นกระบวนการเรียกร้องสิทธิ์ ในการกำหนดชะตากรรมตนเองที่มีเป้าหมายสุดท้ายในเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนนะครับ